สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ย ลงมาหาเห็ดขมเขาว่าเห็ดขมออกเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเขาหิวออกไปจักสิเหลือส่ำใดจักสิหมานส่ำใดดอกค่ะพี่น้องไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะ คนหลายหลายๆค่ะพี่น้อง ยังทันได้ตัดดอกมือบ่ว่าง เบาอิดเข้าห้องน้ำอยู่ นี่ล่ะดอกส่ำนี้บ่เก็บก็บ่เหลือ เขาเชิญได้คืออีกล่ะ โอ้ยหล่อน กันหล่อนแล้วก็เอาเท่านั้นตัว กระด้าง เฮ็ดถอนเฮ็ดบดแต่เฮ็ดกระด้างมันกระด้างแล้ว
อันนี้เป็นกระด้างเนี่ย
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย บ่ทันเพิ่นดอก มันออกไปสองมือ
มัน
ใหญ่นำบ่ทัน
เฮ็ดไงนำบ่ทันดอกพี่น้องเพราะว่า
คนหาเห็ด
แต่ขนาดมาแต่เช้าแล้วเดะนี่6 โมง
แดดบ่ขึ้นไว้
แม่นครับอันนี้6 โมงเดะนี่6 โมงนิดๆนี่ คนเต็มป่าล่ะ ไป ก็ลุ้นกันล่ะครับว่ามื้อนี้สิได้น้อยได้หลายส่ำใด
คนบ่มาซ้ำ เขาบ่เอาเขาก็เอา หลายดอกล่ะ บ่ได้ถ่าย
ก็เห็นยังสองคน
มันสิบานแล้วขนาดดอกน้อยๆ
มันแห้ง
ดอกหน่อยๆเนาะ
เห็ดมันบ่ ฝนบ่ซ้ำเนาะ
ใบใหม่มันหนามันเหลียวบ่เห็นเห็นแต่ดอกน้อย
เนี่ย
ก็สิได้แต่ดอกเหลือตาเพิ่นครับพี่น้อง
ดอกเดียวนะคะ
ผู้เพิ่นเต็มตาเพิ่นก็เต็มแล้วเด้พี่น้อง
มาตีสี่เนาะ
แม่น ตี 4ครับ
บ้านเพิ่นอยู่ไกลป่า
ต่อไปในอนาคตผมการันตีแน่นอนเลย คนสิหาเห็ดกลางคืนหลายกว่ากลางเว็น
เพราะว่ามันบ่ฮ้อน
มันบ่ร้อนแล้วก็เพิ่นว่าดอกมันงามพะนะ แต่ <laughs> มันก็คือว่าล่ะพี่น้องตามถนัดไผถนัดมัน เก็บเห็ดปีนี้นี่เวลาพักผ่อนน้อยแน่นอนครับสายเห็ดทุกๆท่านนี่ เวลานอนแทบสิบ่มีอีหลีเชื่อผมโลด
โอ้ยเขาบ่นอนดอก
แม่นคือ เอาง่ายๆหั้นบ่ทันเพิ่นก็คือเราก็ได้เห็ดน้อยหรืออาจสิบ่ได้จั่งซี้แหม
พอได้แกงใส่หน่อไม้
พอได้แกงครับ แล้วนั่นไปคมมีด
โอ้ยมีดสับบักฮุง เห็ดผึ้งขมขาว
อันนี้เห็ดเผิ่งขมเด้อพี่น้องนี่แต่ว่ามันเป็นสีขาวซื่อเพิ่นอาจจะบ่ถืกอากาศถืกแดด
ป่านนี้เฮาต้องได้อยู่แล้ว
แม่นได้
ได้ซุปี
ดอกสีขาวหลายอยู่ครับแต่ว่าเป็นเห็ดเผิ่งขมนั่นแหละรสชาติเดียวกัน นี่อันสีขาว ใหญ่ขึ้นเพิ่นก็จั่งสิมีสีแหล่สีม่วงแกมนำนิดๆ
พี่มาพี่ อ๋อแห่งแต่น้อย แห่งแต่ลิ่มแห่งแต่ หลุด หาลาย
นะ
ขมคือกัน
โอ้ยกำลังตัวนี้กำลัง
คิดว่าคนใดไปหลายแล้วแหละ
ได้หลายอยู่ ได้ก็สิได้ดอกใหญ่นั่นล่ะ
แม่น นี่ดอกเหลือ
แม่น พู้นได้ยินบ่พี่น้อง เขาได้ผู้ละเกือบเต็มกระตาสุผู้สุคนพะนะ เฮาคือบ่ได้เต็มเกือบเต็มตานำเพิ่นแหน่เฮ้ย
แต่ครึ่งยังบ่ได้
นะ ได้เท่าใดก็เอาซั่นล่ะพี่น้อง ก็คือว่าละหมานไผหมานมันครับ นี่
ฟังสุดเนาะ
นี่แต่เก่าป่านี่สิได้แต่ดอกจั่งซี้เลยเดะนี่พี่น้อง
โอ้ยดอกงามขนาด น้อยสุดว่าติ
แม่นตอนบ่ทันได้เป็นความนิยม อันนี้ยังแต่ขาเขาเตะมันอยู่ทางยาง
ป๊าด สิเอาอยู่น่ะ
เอาแล้วบ่เอาจั่งใดเนาะ
บ่มีดอกแล้วเนาะกินขา
นี่ แต่เก่าป่านี่เห็ดสิดอกจั่งซี้เลย งาม
ใบไม้มันหนา ตีน ผู้ใดล่ะ
ของผมนี่แหละ
สิเห็นได้จั่งใด โผล่ขึ้นมาหน่อยๆ บ่ เหลื่อมแดด หลายช่องต่อหลายช่องเพิ่นก็เก็บอยู่ก็เบิ่งอยู่เด้อค่ะ คอมเมนต์ให้ไปก็คือสิไปบ่ได้ดอกมันไกลจั่งเช่นหนองคายจั่งซี้
<laughs> หนองคายอิหยังอีก
อุดร
อุดร มุกมีบ่เกาะ
ไอ้กับ อิหยังเกาะสุโขทัยรึจั่งใด
จันทน์
กัน
ก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ล่ะเพิ่นเอาเพิ่นก็เอาดอกจั่งซี้ล่ะ นี่
อืม โอ้ยขาใหญ่ อืม เหลือบ่ล่ะ
จั่งใดฮึ
แล้วก็คิดไว้โลด
แม่นปิดไว้
โอ้
อิหยัง
เจ้าของใบใหม่ ใบใหม่แห้ง
เห็นมุดเข้าไปเนาะ
เออก็เลยนำมาว่าติ
พี่ดอกหนึ่ง แต่ช่วงต้นฤดูก็สิเอาดอกประมาณนี้แหละพี่น้อง จักหน่อยพู้นล่ะดอกเพิ่นจั่งสิใหญ่
เปียก โคตรหมด
เห็ดดินเห็ดข้าวแป้งเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินมีหลายชื่อครับ
ดูดัดดูดัดแม่นบ่
อ่ะเห็ดอยู่โน่นนำ
เห็ดมันก็มีส่ำนั้นเนาะ บ่คู่กัน บ่คู่กันเก็บ มันกันคนละนิดคนละหน่อยเห็ด มื้ออื่นจั่งสิไปโซนใหม่
นี่ละโต เอาเถอะ
ลุ้น ตกโป่งปวกเนาะบัดนี้
ปวกแนว
แล้วอีนั่นสิไปอยู่ไส โอ้ย โอ้ย คือขวยไงอยู่
หยุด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  สิหลุดออกมาพี่น้อง
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ งมก็พิษๆถือ
เมื่อกับมือนั่นทางหน้าจอเนาะ ไปละ
โอ้ยลืมไปว่าเบาหวานกินตา บ่เห็นหู
ว้าย
ภาพซ้อน คนบ่แม่นเบาหวานกินตาดอกอาการเบาหวานสิตาลาย ภาพมันสิไปไกลตัว มันสิสอนไปไกล
ไปฮอดไสแล้วเนี่ยฮอดเชียงรายบ่
คันบ่อันนี้อีหลีเขาก็บ่ให้กินยาเขาให้ควบคุมเอา เจ้าขุดอีนู่นล่ะบ่ค่อยมี มาขุดหลาก30ค่ะพี่น้อง ได้และแหละออเดอร์เพิ่นนี่ ฝนตกบ่ทันแห้ง หัวบ่ทันตรงมันก็สิมีรุ่นเก่ารุ่นเก่านี่แหละยาดี โอ้ยมัน ใช้เวลาเติบอยู่เพราะว่าอยู่ น้ำตุนอยู่ค่ะ
เดี๋
อ้าวเคลียร์พื้นที่ก่อน
ยวขอเคลียร์สถานที่ก่อน
ต้นแก่แห้งดอกเขาก็สิปลิวลงนี่ ก็สิเป็นต้นหน่อยเต็มเลย
นั่นแหละต้นน้อยสำหรับไปปลูกพี่น้อง
เพราะว่า
ขุดเหงาเลย
อ้างมองก็เอิ้น บ่คือกันนั่นแหละก็ถึงได้เว้าแล้วเว้าอีกผักชีช้างหรือว่า ภาษาใน Google เรียกว่า ราก30 หรือรากร้อยผัว
อันนั้นเขาเอิ้นชื่อว่า
นี่
ราก30น่ะเป็นชื่อทางวิชาการ
ทางวิชาการทางภาษา Google เลยเด้อค่ะ
แม่น แม่น
พิมพ์เบิ่งใน YouTube
ชื่อของแท้นั่นล่ะ
นี่ต้นน้อยนี่กำลังเกิดนี่ เห็นบ่
นั่นล่ะ
นี่
ต้นน้อยๆนั่นบอนขุดเอาก้อนขี้ดินเป็นเงาไปปลูกเลย
โอ้ย ที่หลายอยู่ ภาษาอย่างเขาค้นหา
สาวน้อยร้อยผัวผักชีช้าง
กันจัง สาวน้อยร้อยผัวหรือผักชีช้าง
แม่น ผมต้องเมื่อยเนาะ
แล้วก็ <laughs> ราก30นี่แหละซื้ออย่างที่ว่าได้ยินดุที่สุดนี่เห็นบอกกำลังเกิดกันเต็มอยู่หน่อยๆโอ้ย
ร้อยผัวพัน
เกิดบนได้บ่เกิดน้ำบ่งเงาอยู่ค่าใหญ่โอ้ เงาอยู่ค่าใหญ่ในป่าเลยนี่ เราเจอก็ได้กินของดีหน่วยหวาย30 กว่าปี40 ปี เต้ หน่อยๆอยู่ป.1เคยได้กิน หน่วยหวายลูกหวาย มีรสชาติเปรี้ยว สม ฝาด อาดอันนี้เงาใหญ่แห้งเพราะว่า
พี่น้
ยังอายเป็นต้นเก่าต้นแก่
องเห็นต้นยัง
ก็นี่เห็นแล้วนี่ต้นมันใหญ่
บ่ เห็นใบมันยัง
พูนใบอยู่ทางปลายต้นอยู่ขาพูน
เพราะว่าเงานี่ว่าต่ำกว่า5-6 ปีแหละ
ในเงานี่ไปจะได้จังสีนี่ ไม่แบ่งกันทีนี่ สั่งมาได้เด้อค่ะ
ดองยาได้
แมน
ถัง50-60 ลิตรพุ่นแล้วนี่
อู้เจ้าสิเอาได้บ่นี่ เอาถุงมือติล่ะ
บ่ถึกตอนนี้
นะก็ใส่ถุงมือมันก็ยังสิซอย
ซอยกับเจ็บคือเก่า
ประวิตรว่าเขาหาไปขายนี่บ่ได้หัวใหญ่ซ้ำนี่เด้อนี่ ก็เขาไปบ่พออันใหญ่บางเทื่ออันใหญ่เขาขุดยากเขาก็เลยบ่ขุด
มันบ่แม่นว่าขุดยากดอกพี่น้อง มันบ่มีให้เขาขุด
คนที่เขาเอาไปขายอะแม่นี่เบิ่ง นี่หัวใหญ่ซ้ำเอาไป
หม้องเพิ่นหาอีหลีมันก็แบบ หมอยาก็บ่มีผู้เดียวเนาะ
ตากแดดนี่ ไปตากแดดแม่นอยู่หมอยาก็บ่มีผู้เดียว
ยิ่งแก่ยาสมุนไพรยิ่งแก่สรรพคุณยายิ่งดี ยิ่งเยอะ
ความเชื่อ มันก็จังว่าแหละสมัยซุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บมันหลายก็สิ ว่ายาดีเลยก็บ่แม่น
มันก็สมุนไพรมันสิให้ปุ๊บปั๊บ
มันก็บ่หวิดยาหมอดอกเว้าถึงก็ได้แต่ว่าก็พอทุเลาแหน่หรือว่า คนแหน่ก็อาจสิถูกกับสิ่งนี้จั่งซี้นะ
แม่น
อีเลยถือกับสิ่งนี้ อย่างเช่นคนเป็นโรคปอดหาอีหยังเกาะ อีหยังช้างอะแหมต้นหูช้างงวงช้างแหม หญ้างวงช้าง นั่นแหละ เงาใหญ่แห้งแห้ง ต้องคอยเดี๋ยวจะเอาเสียมหน่อยมาซอย ต้องแบ่งออกแน่จังสิเอาออกได้คันบ่แบ่ง
แบ่งครับรู้สึกว่า หากยูคาน้อยเพิ่นมาสน มันเลยอัน
หากหน่อยอยู่ค่ะ
หากหยังเกาะ หากน้อยหั่นละ
บ่แม่นหากอยู่ค่ะหน่อย
จักสิว่าจั่งใดเนาะ หากเพิ่นมาเกี่ยวกันแหม เลยงัดขึ้นเป็นเงาบ่ได้
เขาก็ไปขายจังซี่
แม่นเอาแบบนี้ก็ได้ครับ
ก็ไปตากแดดคือเก่า
แม่นตากแดดแล้วก็ฝาน
ตากแดดบ่แม่นตากแดก
นะ โอ้ยบ่ผิดก็ต้องขอโทษขออภัย ก็เมื่อยเนาะ
ไม่จนสั่นครับ
ย่านได้เอาแบบนี้อยู่พี่น้องเพราะว่างัดแล้วบ่ขึ้น
บ่ขึ้นแหล้วเนาะบ่แม่นเอาแสลงส่ำใดก็บ่อันนี้
เลย เพราะว่า เพิ่นออกอยู่เหงาอยู่คาแหม มันไม่เปลี่ยนหากแก่ดินี่โอ้ยหากพนักหัว
โอเค
สุดๆเลย
หลัก30เพิ่นอยู่ภาคใต้เพิ่นว่าหลายคือกัน
หลาย
แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้วิธีทำกินเบิ่งวิธีทำกินใน
แม่น
รายการทีวี
บ่ มันเป็นเรื่องปกติของสมุนไพรไทย
ที่
สมุนไพรไทยอีหลีคนส่วนมากเพิ่นสิบ่ฮู้เพราะว่าหยังตีหนึ่ง
แม่น
กะเข้าใจเพิ่นอยู่หมอยาแหมเพิ่นก็ต้องเป็นความลับเพิ่น เพราะว่าแนวหมู่นี้เพิ่นสืบทอดเป็น อายุเป็น คล้ายๆอาจารย์ศิษย์อิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นบ่คือจั่งเราไปเรียน
คือจังก๋วยเตี๋ยวลักใส่ผงชูรสหลายนั่นแหละ
แม่น
เพราะว่าแซ่บๆนั่นบ่ได้แท้เบื้อง
คือจั่งเราไปเรียนทำอาหารจั่งซี้ล่ะ บางหม้องเพิ่นบ่คิดค่าเรียนเดะ แต่ว่าให้ไปเบิ่ง ให้จำเอาบ่บอก ให้เบิ่งให้จำเอาแหม
โอ้งามงาม
เดี๋ยวเขียมซอออกอีกก่อน
อ่ะได้แล้วค่ะพี่น้องเมื่อแล้วบัดนี้ อุ้ยพากันปนจนขาสั่น เต็มกระตาเลยเฮ็ดก็ได้แกงนึงอยู่ เดี๋ยวจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ดอก มาแล้วค่ะพี่น้อง สมุนไพรเฮาก็ได้ตามออเดอร์ละเฮ็ดก็ได้พ่อได้แกงอยู่ค่ะ นี่ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ